เอาอีกจักคำก็ดู สวัสดีจ้า มาพบกับเตี้ยน้อยพาแซ่บเด้อค่ะ มื้อนี้ได้บักพร้าวหน่วยใหญ่ๆ บักพร้าวกะทิเด้อค่ะ ไซส์ XL 230 บาท มาเด้อค่ะ มาผ่าไปนำกัน <laughs> สิผ่าได้บ่ดอก อื้อหือ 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 โอ้ย พี่น้องจ๋า เสียงหายแล้วเด้อค่ะ เพราะว่าบ่ได้ชาร์จไมค์ เสียงบ่มีเลยเหลือใจหลาย เบิ่งค่ะ ผ่าออกแล้วก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ ซดน้ำเบิ่งก่อนเนาะ นะคะ มันๆ ค่ะ เสร็จไปค้าง กินกะย่อยน้ำซะ น้ำค้าง ซิมแล้วก็ซิมอีก เอาซดไปโลดค่ะ เอาอีกจักคำก็ดู เอาว่าได้แล้วอยู่ค่ะ เพราะว่าอันน้ำมันบ่หวานนะคะ มันจะออกมันๆ หั่นนะ นี่ล่ะ เฮาเคาะได้ มันจะฟู เนื้อจะฟูนะคะ เนื้อจะฉ่ำ นี่แหละค่ะ มันจะออกมันๆ นะคะ บักพร้าว รสหวานเนี่ยสิมีอยู่นิดเดียวนะคะ จะออกมันหลายกว่า เนื้อมันจะฉ่ำ มันจะฟูเลยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะ หน่วยนี่ขนาดไซส์ XL ไซส์ใหญ่เลยเด้อค่ะ 230 บาท ส่งฟรีค่ะ กินคำใดก็มันค่ะ มัน มัน มันบักคัก มันคำนั่นล่ะ กินคำใดก็มันคำนั่น เต็มเห็นบ่ค่ะ เคาะได้มันก็สิฟูๆ นะคะ น้ำก็ทันได้หมดเด้นั่น น้ำอยู่ในอันกระโปงบักพร้าวล่ะ เอาอีกจักคำก็ดู คันนั้นเอาไว้ก็เสียดายนะคะ ก็เลยหูบให้มันหมดซะ เอา เพิ่น ฮ้อน พุ้นน่ะ เหงื่อออก อุ้ย อากาศฮ้อนคักเลยค่ะพี่น้องค่ะ เหลือใจแต่ไมค์นี่ล่ะ อันลืมชาร์จแหมค่ะ ลืมคักลืมแน่ แบบว่ามันหมดเนาะ มีแต่อัดคลิป อัดคลิปแล้วบ่ได้ชาร์จจักเทื่อจั่งซี้นะ ตอนแรก ตอนเทสมันก็ได้อยู่แล้ว พอเอาจริง มันก็เลยบ่มีเสียงเลย ก็ต้องมาพากย์เอาล่ะจ้ะ เว้าถืกแน่ผิดแน่ไปเด้อค่ะพี่น้องจ๋า เอา ก็ยังกินบ่ได้เซาอยู่ทางนี้ก็ได้ <laughs> บ่รู้เลยว่าอันอัดไปนี่บ่มีเสียงเจ้าของเลยเด้นี่ เอา กินคำนี้ก็มันอีกคือเก่า กินบักพร้าวหลายๆ นี่ก็อิ่มเด้ค่ะ อิ่มแทนข้าวพู้นเด้เนาะ บักพร้าวนะ มันถึงมัน มันคือมันพร้าวไหมค่ะ หน่วยน้อยๆ ดำๆ มันแหม รสชาติคือกัน มันสิเหนียวหนึบหนับเลยเด้ค่ะ กินแบบเหนียวๆ นี่ บางคนเพิ่นก็สิใส่น้ำตาล โรยน้ำตาล หรือเอานมข้นมาใส่เนาะค่ะ มันก็สิออกหวาน แต่ว่าโตแจงเองบ่มักหวาน มักอันมันนี่แบบนี้แหละค่ะ มักหลาย เรื่องหวานนี่บ่กินก็ได้เด้อค่ะ ขอให้เน้นมันอย่างเดียว นี่ค่ะ อิ่มแล้วเด้อค่ะ กินหลายๆ ก็สิอำลาพี่น้องไปเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้